ครับคลิปนี้เราจะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าช็อตและรีเซ็ตค่าช็อตของเครื่องชงรุ่น Espresso Deluxe และรุ่น อี จี สองหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ วิธีการเราจะใส่ ก้านชงนะครับ เมื่อเริ่มตั้งค่าช็อตกดปุ่มชงกาแฟค้างไว้นะครับ เมื่อเราได้ช็อตกาแฟในปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับ กดปล่อยครับ เครื่องจะทำการเมม memory ค่าช็อตเอาไว้นะครับ และในครั้งต่อๆไปเมื่อลูกค้าชงกาแฟก็จะได้ค่าช็อตกาแฟตามที่ตั้งไว้ ในครั้งล่าสุดนะครับ ต่อมา เมื่อเราต้องการจะรีเซ็ตค่าช็อตที่เราตั้งไว้นะครับ สามารถทำได้ด้วยการกดปุ่ม power นะครับ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินะครับ เมื่อไฟตรงกลางดับและมีไฟวิ่ง สาม ปุ่ม อย่างนี้แปลว่าเรารีเซ็ต ค่าช็อตกาแฟเรียบร้อยแล้วครับ